พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร พระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ได้นำให้เรา ได้ทำงานหน้าที่อาชีพที่แท้จริง ให้ร่างกาย เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทานสถานที่ เป็นพื้นที่ ให้บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้เดินทาง ไหลเวียน รุกเข้าหา ธรรมทุกธรรม ธาตุทุกธาตุ ที่มาจากทุกนิพพาน เพื่อดึงดูดบ่อเกิด แยกธรรมแยกธาตุ ประกอบธรรมประกอบธาตุ ให้ธรรมทั้งหมด ถูกดึงดูดบ่อเกิดด้วยบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้เกิด เป็นธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ธาตุทั้งหมด เกิดเป็นธาตุ ที่เป็นไปตาม กำลัง ของพลังงานละเอียด เป็นไปตามเครื่องจักรละเอียด บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้รวบรวมรักษา บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวบรวมรักษาธาตุ ตามแผนผังสำเร็จ เวลาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้าง ให้ท่อทานธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นชาวศิวิไล บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างเลี้ยงรักษา ให้เป็นทานศีลสมาธิ เป็นศีลห้า สร้าง ให้ร่างกาย ของท่อทานธรรม บารมี30ทัศนี้ เป็นทรัพย์สมบัติ อาหาร เครื่องนุ่งห่มยารักษาโรค ที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียด ทั้งหยาบ อาหารเป็นพืชแร่ธาตุ ไม่นำซากคนสัตว์สิ่งของ มาเป็นอาหาร ไม่นำมาเป็น ทรัพย์สมบัติ ปัจจัยสี่ พลังงานทั้งละเอียด ทั้งหยาบ ไม่ประกอบมิจฉาอาชีพห้าลักษณะ ที่เป็นอาชีพ ค้าอาวุธ ค้ามนุษย์ค้าสัตว์ ค้าสิ่งเสพติดให้โทษ ค้ายาพิษ ไม่รวบรวมรักษากิเลส ไม่อยู่ในแผนผังสำเร็จ เวลาของกิเลส ที่กิเลส สร้าง แผนผังสำเร็จ เวลาของกิเลส เป็นโครงสร้างกทมขอบังคับหลอกลวง ให้ท่อทานธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวบรวมรักษา ธรรมกิเลส ทำให้ธรรมกิเลส ดึงดูดบอกเกิดให้บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดเป็นธรรมกิเลส ทำให้ท่อทานธรรม บารมี30ทัศนี้ มีบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อยู่ใน ร่างกาย น้อยลง ถูกแทนที่ ด้วยธรรมกิเลส ทำให้ท่อทานธรรม บารมี30ทัศนี้ ตายจากบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดำรงอยู่ด้วยธรรมกิเลส ที่เป็นโลภโกรธหลง หลอกลวง บิดเบือน เบี่ยงเบนน่วงเหนี่ยว ให้รวบรวมรักษากิเลส ชีวิตเป็นอย่างอยู่ไม่รักไม่เมตตา ไม่เอื้ออาทรไม่ปลอดภัย ไม่อโหสิกรรม ไม่เป็นความรัก ที่เป็นบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นความรัก เพื่อรวบรวมรักษากิเลส ไม่เมตตาไม่กรุณาไม่มุทิตาไม่อุเบกขา กิเลส สร้างเลี้ยงรักษา ไม่มีทานไม่มีศีล ไม่มีสมาธิ ไม่มีศีลห้า กิเลสบังคับ หลอกลวง ให้หลับ ไหล ไม่เป็นผู้รู้ไม่เป็นผู้ตื่นไม่เบิกบาน ไม่ยิ้มแย้มไม่แจ่มใส อึดอัด คับแคบ มีบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรน้อยลง มีกิเลส เพิ่มมากขึ้น กิเลสบังคับ หลอกลวง ให้เป็นศัตรู กับตัวเองเป็นศัตรูซึ่งกันและกัน อาฆาตมาตร้าย เบียดเบียนจองเวร กับตัวเองกับซึ่งกันและกัน เป็นคู่กรรมคู่เวร เป็นเจ้าหนี้ลูกหนี้ มีความรัก เพื่อรวบรวมรักษากิเลส รวบรวม แผนผังสำเร็จ เวลาของกิเลส เป็นความรัก ที่กิเลส บังคับหลอกลวง ไม่ให้ พึ่งพาอาศัยตัวเอง ไม่ให้พึ่งพาอาศัย ศูนย์กลางดวงกลม ปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กิเลส บังคับ หลอกลวง สร้างเลี้ยงรักษา ให้เป็นไสยศาสตร์ ไสยเวท เป็นคุณไสย เป็นเดรัจฉานวิชา ให้บูชายัน คน สัตว์สิ่งของ ให้เกิดซากคนสัตว์สิ่งของ ให้นำซากคนสัตว์สิ่งของ มาเป็น อาหาร ให้นำมาเป็น ทรัพย์สมบัติ ปัจจัยสี่ พลังงาน ทั้งละเอียด ทั้งหยาบ แทนที่แผนผังสำเร็จ เวลาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำกิเลส ที่ถูกรวบรวม รักษา ในร่างกาย ของท่อธาตุธรรม บารมี30ทัศนี้ บังคับหลอกลวง ให้ทอดทานธรรม BARAMI 30 ทัศนี้ เกิดแก่เจ็บ ตาย เกิดเป็นซากคน สัตว์ สิ่งของ มีBARAMI 30 ทัศ อยู่ในร่างกาย ลดลง แทนพื้นที่ ด้วยธรรมกิเลส รายละเอียด ที่กิเลสสร้าง ให้บูชายัน คนสัตว์สิ่งของ ทำร้ายทำลาย คนสัตว์สิ่งของ ให้เกิดซาก คนสัตว์สิ่งของ กิเลสบังคับ หลอกลวง ให้นำซากคนสัตว์สิ่งของมาเป็น อาหาร นำมาเป็น ทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่ พลังงาน ทั้งละเอียด ทั้งหยาบ รายละเอียดผู้บูชายัน คนสัตว์สิ่งของ คนสัตว์สิ่งของที่ถูกบูชายัน ในร่างกาย มีธรรมกิเลส ตั้งแผนผังสำเร็จ เวลา ของกิเลสสร้างเลี้ยงรักษา ไม่มีทานไม่มีศีลไม่มีสมาธิ ไม่มีศีลห้า ชีวิตเป็นยังอยู่มีวิกฤตอุปสรรคปัญหา มีภัยจากธรรมกิเลส ภัยธรรมชาติของกิเลส ภัยพิบัติ กิเลสสร้าง เลี้ยงรักษาเป็นสงคราม ทำลาย ทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่ พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่เป็นแผนผังสำเร็จ เวลา ที่ทำกิเลส ได้รวบรวม รักษาอยู่ในร่างกาย ของท่อทานธรรม BARAMI 30 ทัศนี้ ทำกิเลส สร้างเลี้ยงรักษา ให้เกิดเป็นคนสัตว์สิ่งของ ที่แตกแยก ในตัวเอง แตกแยก ซึ่งกันและกัน ให้เสื่อมสลาย หวาดกลัว กังวล ตามการบังคับ ควบคุมของกิเลส ที่บังคับหลอกลวง ให้รวบรวมรักษากิเลส ยึดมั่นถือมั่น ไม่ปล่อยวางกิเลส กิเลสบังคับ ให้กลัว ให้กังวล ให้หลับ ไหล ไม่รู้เห็นธรรมทั้งหมด ไม่รู้เห็นแผนผัง สำเร็จเวลาของธรรมทั้งหมด ให้อยู่ในแผนผังสำเร็จ เวลาของกิเลสก ท ม ข อ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้เรียนรู้ จากธรรมทั้งหมด เรียนรู้แผนผังสำเร็จ เวลาของธรรมทั้งหมด นำมาปรับปรุงพัฒนาตัวเอง ประชุมรวม ดึงดูดบอกเกิดทำหยุด เป็นตัวสำเร็จศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างเลี้ยงรักษา ควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยง ประคับประคองตรวจตาดูแล ให้นิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้โอกาส รวบรวมรักษา BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อสร้างที่สุด แห่งธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ได้จาก วัตถุดิบเริ่มต้น ที่เป็นธรรมทุกธรรมธาตุทุกธาตุ จากทุกนิพพาน ทั้งนิพพานธรรม ที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ ทำให้พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร พระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์มหารัตนะ อุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ได้นำให้เรา อดทน ศรัทธาเลื่อมใส พึ่งพาอาศัยเคารพบูชา ระลึกนึกคิดรับรู้ จดจ่ออยู่ในตำแหน่ง ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ที่ยิ้มแย้มแจ่มใส ปีติเบิกบานกว้างขวาง ไม่อึดอัดไม่คับแคบ เป็นพระผู้สร้าง พระผู้เลี้ยงผู้รักษา เป็นพ่อแม่ ผู้สร้าง ผู้เลี้ยง ผู้รักษา ผู้ควบคุมบังคับสั่งการ หล่อเลี้ยงประคับประคองตัวตาดูแล ให้นิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวบรวมรักษา BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างที่สุดแห่งธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้เกิดการสร้างชาวศิวิไล BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่อาหาร เป็นพืชแร่ธาตุ ไม่นำซากคนสัตว์สิ่งของ มาเป็นอาหาร ไม่นำมาเป็นทรัพย์สมบัติ ปัจจัยสี่ พลังงาน ทั้งละเอียด ทั้งหยาบ ไม่ประกอบมิจฉาอาชีพห้าลักษณะที่เป็นอาชีพค้าอาวุธ ค้ามนุษย์ค้าสัตว์ค้าสิ่งเสพติดให้โทษค้ายาพิษ BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างเลี้ยงรักษา ให้เป็นทานศีลสมาธิเป็นศีลห้า เพื่อรวบรวมรักษา BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวบรวมรักษาธาตุ ทั้งหมด จากทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรม ที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่